ฉันมีกี่ลมหายใจ
ภาพเสียงชัดไหมคะ โอเค ลูกค้าที่โอนหลังจากนี้ส่งรอบวันพรุ่งนี้นะคะ ใครอยากได้รายการนี้รีบแจ้งมาได้เลย ซื้อเยอะสิบกระสอบขึ้นไปทักแชทมา สิบกระสอบขึ้นไปทักแชทมา อ่า สิบกระสอบขึ้นไปทักมาเลยค่ะ สิบกระสอบขึ้นไปทักมาเลย ชัดครับสวัสดีค่ะ อ่ะสิบกระสอบขึ้นไปทักมาได้เลยค่ะ ใครอยากรับสอบนี้พิมพ์รับมาเลย รายการนี้เป็นสินค้าที่จัดราคาโปรโมชั่นนะคะไม่รวมค่าส่งนะ สินค้าจัดราคาโปรโมชั่นไม่รวมค่าส่ง ที่ร้านไม่มีบริการเก็บเงินค่าสินค้าปลายทางนะคะพี่ โอนค่าสินค้านะ ส่วนค่าส่งเนี่ยพี่จ่ายกับขนส่งตอนรับสินค้าได้เลยนะคะ กระสอบรีวิวไม่รวมส่งค่ะพี่ค่ะโปรโมชั่นเหลือเพียงกระสอบละ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทเออ รีวิวไม่รวมส่งนะ ลูกค้าที่โอนหลังจากนี้ส่งรอบวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ รายการนี้ถ้าพี่ต้องการให้รีดค่ารีดกระสอบละสามร้อยบาทค่ะ ค่ารีดกระสอบละสามร้อยบาทนะคะ ตัวนี้ปกติแล้วเนี่ยราคาจะขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเนาะ เอาละมาแล้วปุ๊บเปิดรีวิวเยอะมากแล้วนะไม่ได้เปิดแค่ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะเปิดรีวิวเยอะมากแล้ว เหลือ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทตกเฉลี่ยตัวละยี่สิบสอง บาทพี่ตกเฉลี่ยตัวละยี่สิบสอง บาทนะคะถ้าพี่ต้องการให้รีดค่ารีดกระสอบละสามร้อยบาท ค่ารีดกระสอบละสามร้อยบาท นะคะ ค่ารีดกระสอบละสามร้อยบาทถ้าพี่ต้องการให้รีดนะ โปรตัวนี้เหลือเพียงกระสอบละ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทค่ะ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทค่ะ เหลือเพียง สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท เอาละ ถ้าพี่ต้องการให้รีดเพิ่มนะคะพี่แจ้งแอดมินได้เลยบวกรีด พี่แจ้งแอดมินได้เลยนะบวกรีด ค่ารีดกระสอบละ สามร้อยบาทนะคะแจ้งแอดมินได้เลยบวกรีด ภาพชัดนะคะภาพชัดนะไม่มืดนะ พอดีหน้าร้านมันร้อนมากเลยพี่ตอนนี้ไลฟ์ไม่ได้แล้วอะจนต้องขออนุญาตเข้ามาข้างในค่ะคือเข้ามาข้างในก็เหลือพื้นที่นิดเดียวค่ะเพราะว่า น้องๆเขาต้องทำงานนะคะเราก็เลยได้พื้นที่นิดนึง อ่ะ กระสอบหนึ่งร้อย PCs พี่จ๋าเรามาดูกันค่ะใครอยากได้สอบนี้กางเกงตัวยี่สิบสองบาทเป็นยังไงมาดูเลยพี่ นี่ค่ะตัวยี่สิบสองบาท นี่คือกางเกงตัวยี่สิบสองบาทค่ะ นี่คือกางเกงตัวยี่สิบสองบาทค่ะ เปิดรีวิวเยอะมากแล้วค่ะพี่ค่ะเปิดรีวิวเยอะมากแล้ว ไม่ได้ว่าเพิ่งมาเปิดครั้งนี้ครั้งแรกนะ เปิดกันเยอะมากๆและที่สำคัญคือตอนนี้ ลูกค้าท่านอื่นให้รีดอยู่ น้องๆรีดอยู่ด้านข้าง มีลูกค้าเจ้าหนึ่งรีดสามกระสอบ มีลูกค้าออเดอร์อีกเจ้าหนึ่งสิบกระสอบนะคะพี่ๆอยากได้กว่าสิบกระสอบพี่แจ้งได้เลย พี่ๆอยากได้มากกว่าสิบกระสอบพี่แจ้งได้เลย นะคะแจ้งได้เลยใครอยากได้มากกว่าสิบกระสอบแจ้งได้เลย ถ้าพี่ต้องการให้รีดพี่แจ้ง โปรกางเกง สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทบวกรีด นะคะโปรกางเกง สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทบวกรีด อ่า ถ้าต้องการรีดนะ ได้เลยโปรกางเกง สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทบวกรีด ถ้าไม่รีดก็แจ้งได้เลยโปรกางเกง สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท เท่ากับจำนวน นะคะเท่ากับจำนวน ต้องการกี่กระสอบ พิมพ์จำนวนไว้เลย ปูเปิดรีวิวเยอะ เปิดไลฟ์เยอะ นี่มีซาร่าด้วยเออโผล่เลยนะแบรนด์ญี่ปุ่นออกเพียบเลยอะ ซาร่าเอวสูงรหัสนี้เขาจะได้เป็นงานทรงบอยด้วยนะ งานทรงบอย ซาร่าค่ะเอวสูงมากเลยพี่ ซาร่า สูงมากเลย ใครอยากรับสอบนี้พิมพ์รับได้เลยค่ะ ใครอยากรับสอบนี้พิมพ์รับได้เลย ใครอยากได้สอบใหม่ดูรีวิวแล้วชอบกางเกงตัวละยี่สิบสองบาท รีบทักแชทมาเลยพี่ ดูรีวิวแล้วชอบกางเกงตัวละยี่สิบสองบาทรีบทักแชทมาเลยอ่าฮะ จัดราคาโปรให้ต่อเนื่อง สามห้าเก้าศูนย์ไม่ต้องเอาไป สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทพอ งานดีไม่มีเสียไม่มีขาดไม่มีทิ้งนะคะ พี่ขายได้หมดทุกตัวค่ะเพราะว่าเปิดมาเยอะมากแล้ว เปิดมาเยอะมากแล้ว งานดีไม่มีขาดไม่มีเสียไม่มีทิ้ง Abercrombie ค่ะ มีงาน boyfriend ด้วยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยกางเกงทรง boy เนี่ย กางเกงทรง boy ผ้าแข็งเงี้ย งานบอยงานผ้าแข็งเนี้ยค่ะบอยเอวสูงเนี้ยพี่เอาไปคัดแยกได้นะ เอาไปคัดแยกได้เลย เนี่ยพี่เอาไปแยกได้ นะคะ ตัวละยี่สิบสองบาทเท่านั้นค่ะ ต้นทุนเฉลี่ยตัวละยี่สิบสองบาทในกระสอบตัวนี้กางเกงผู้ชายนะ พี่เอาไปแยกได้เลยนี่ตัวนี้กางเกงผู้ชายพี่เอาไปแยกได้เลย พี่เอาไปแยกได้เลย งานดีไม่มีขาดไม่มีเสียค่ะตูดเป้าคือเต็มหมดค่ะ ขายได้หมดทุกตัวค่ะพี่ พี่ขายได้หมดทุกตัวค่ะ เรียกอย่างเดียวสวยแล้วค่ะ เรียกอย่างเดียวสวยแล้ว ใครอยากรับสอบนี้แจ้งมาได้เลยจ้ะ ใครอยากรับสอบนี้แจ้งมาได้เลย ใครอยากรับสอบนี้แจ้งมาได้เลย แบรนด์เขาเยอะนะรายการนี้แบรนด์เขาเยอะ แล้วไซส์ก็สวยด้วยค่ะ ไซส์จะเป็นไซส์เอเชียปกติทั่วไปบ้านเราเลยไม่ต้องกลัวว่าไซส์ใหญ่หรือ oversize อะไรเงี้ยพี่ไม่ต้องกลัว ไซส์ปกติ ทรง skinny ขาเดฟผ้ายืดๆและส่วนใหญ่ก็จะเอวสูง นะคะเอวสูง เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม skinny เดฟเอวสูง เอช แอนด์ เอ็ม ต้นทุนตัวยี่สิบสองบาทพี่ ต้นทุนตัวยี่สิบสองบาทถูกมากค่ะ ถูกมาก ต้นทุนตัวยี่สิบสองบาทถูกมากๆเลย ทรง skinny ค่ะเดฟผ้ายืดๆทรงบอยมีปนของผู้ชายแล้วแต่กระสอบอย่างเหมือนอันนี้ก็ของผู้ชายนะคะลูกค้าไปคัดแยกได้ พี่ไปคัดแยกทำราคาได้เลย ตูดเป้าเต็มหมดค่ะไม่มีขาด พี่ขายได้ รีวิวเราเปิดกันค่อนข้างเยอะค่ะ skinny เอวสูงค่ะ ใครชอบรายการนี้นะคะใครขายยีนอยู่นะคะแนะนำเลย ต้นทุนราคาไม่แพงค่ะ ลูกค้าเอาไปขายต่อได้ อยากจะซื้อเยอะมากกว่าสิบกระสอบ ทักแชทมาเลยพี่ นะคะทักแชทมาได้เลย ทักมาได้เลย สวยๆไปเลยนะ ราคาโดน ของดีราคาโดน สวยงามค่ะ ไซส์สวยด้วยนะ คือเป็นแบบไซส์ปกติทั่วไปอะไรเงี้ยพี่ ซาร่าจ้ะ ซาร่างาน boy แฟชั่น นี่ซาร่า ลูกค้าเข้าไปคัดแยกเอาเลย คัดแยกเอาได้เลย เดฟเดฟเลยค่ะ เดฟมาก เปิดสอบแบบไหนพี่ได้แบบนั้น ได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ นะคะ รีดเรารีดเองที่ร้านค่ะลูกค้าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล เรารีดเองที่ร้านไม่ได้ส่งข้างนอกค่ะ รีดอย่างเดียวนะคะไม่ได้มีบริการซักนะรีดอย่างเดียว โอเนวี่ค่ะเอวสูง โอเนวี่เอวสูง แนะนำเลยค่ะรหัสนี้ เปิดเยอะจริงๆค่ะพี่ โอเนวี่ค่ะ ตัวยี่สิบสองบาทจ้ะ โอเนวี่ ต้นทุนราคาถูกพี่นะ ต้นทุนราคาถูก ซาร่าจ้ะ ซาร่า บานาน่ารีพับบิกค่ะ อืม นี่ดูนะ สามสี่สามหกก็มีนะคะเป็นไซส์ที่ ลูกค้าส่วนใหญ่ต้องการเยอะมาก ซึ่งถ้าเป็นกระสอบเกาหลีมันจะไม่มีไงไซส์สามสี่สามหกอ่ะ
งานมัด
ใช่เขาพับมาดีมากสวยมากค่ะ กระสอบนี้ใครจะรับรีบแจ้ง ใครอยากได้สอบใหม่รีบทักแชทมาเลย ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรือทางเพจ Facebook รีบทักมาได้เลย รีบทักมาได้เลยค่ะ งานขายได้ทุกตัวพี่ ตูดเป้าเต็มไม่มีขาด ตูดเป้าเต็มไม่มีขาดค่ะ งานพี่ขายได้ทุกตัว กางเกงบอยนะคะทรงมัม
ที่งานที่เราบินโชว์กัน ดูในที่เดียวกันนะ
โอ้ยสวยงาม ผ้าสะอาดมากเลยนะ ต้นทุนราคาก็ถูกค่ะ ไซส์ดีเอลสูง โอ้บานาน่าพี่โอ้โหเอวสูงงานเขาพับมาแบบเรียบร้อยมากเลยอ่ะพี่ดูดิ งานเขาพับมาอย่างดีเลยอ่ะพับมาสวยมาก อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลย อ่ะต่อ ทรงสวยเนาะผ้าสะอาดงานแบบ โอเคนะต้นทุนราคาไม่ได้สูงมาก ใครอยากจะรับค่ะ รีบทักเลยพี่จ๋า โอ้โหลมแรงมากเลย ด่าดวงอาทิตย์อยู่เมื่อกี้ โอ้เนวี่ค่ะเดฟเดฟสวยๆนะคะ สไตล์ขาดเดิมๆแฟชั่นเดิมๆจ้ะ เท่มากเลย เรียกอย่างเดียวสวยแล้วค่ะ สะอาดดีอ่ะผ้า Forever ทรงบอยพี่ boyfriend เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ คือผ้าเนี่ยพี่ไม่ต้องพับทิ้งเลยเพราะว่างานมันต้นทุนมันราคาถูกนะมันก็ขายได้ไปได้หมด สวยมากเลยอ่ะ โอ้ยสวยอ่ะ ต้นทุนถูกมากเลยค่ะ งานดีมากเลย ดูดิ สะอาดมากเลยพี่ ยี่สิบสองบาทพี่ในกระสอบเฉลี่ยตัวยี่สิบสองบาท บอยก็สวย อืม อืม โอ้ยนี่ตัวนี้ต้องขาบานขาใหญ่แน่เลย โอ้ดูดิ ใช่ใช่ใช่นะ โอ้ ขาบานมากเลยอ่ะ ใหญ่มากเลย สวยอะผ้าเหมือนแบบ เขาพับมาดีด้วยเรื่องของเรื่อง พับมาดีแพ็คมาดี นะ ตัวเล็ก โกรธดวงอาทิตย์อยู่เมื่อกี้ตอนนี้เขาให้ลงมาแล้ว ค่ะเขาให้ลงมาแล้ว ใครอยากได้สอบนี้แจ้งเลยนะพี่นะ แจ้งเลยแจ้งเลย ใครอยากได้ รีบทักมาเลยพี่จ๋า กระสอบใหม่รีบทักมาเลยค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม ทรงบอย โอ้ยี่ห้อแบรนด์ของญี่ปุ่นนะยี่ห้อแบบ ดังๆที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ถือว่าออกเยอะอยู่นะเออ
ตัดได้อยู่ใครที่แบบอยากได้ไซส์สาม
เนี่ยขาบานขาใหญ่ทรงคูลอตอย่างเงี้ยเออมีนะ
สองสาม
โอเนวี่อย่างเงี้ยดูดิโหดูดิ โอเนวี่เอวสูง อืม
ใครอยากได้นะคะพี่หาโปรสอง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 นะคะ
ทักมาได้เลยค่ะป้ายนี้เลยพี่
สอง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 
เหลือ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทค่ะ รีบแคปหน้าจอแล้วรีบทักมาเลยพี่จ๋า มีไม่เยอะแล้วนะคะมีไม่เยอะแล้ว อยากได้กี่กระสอบแจ้งมาเลยพี่อ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะคะแดดเริ่มไล่มาแล้วเดี๋ยวขอตัวปิดไลฟ์ก่อนเจอกันใหม่ไลฟ์ถัดไปสวัสดีค่ะ